เว้าบ่ทันได้ขาดคำฝนตกอีหลีทุกคน มื้อวานนี้ว่าแม่นฟ้าสิถล่มลงมาแม่นอีหลี บ้านทุกข่อยฝนตกอยู่แต่ว่าหม้องอื่นบ่รู้ว่าสิตกบ่ตก มื้อนี้ก็เลยมาหาหลกบักพริกไปปลูกซั้นเดะ บักพริกก็ได้สองเดือนแล้วล่ะแต่ว่าหัวตั้งแต่ได้ปลูก มันต้นต้นบ่งามคือเขาเจ้าดอกมันต้นเป็นงองอแหม เวลาปลูกมันก็บ่ค่อยเป็นแถวแล้วเนาะเนาะบักพริกต้นงอเนาะ หลังจากที่หลกเรียบร้อยแล้วก็เลยเอาไปล้าง เอาไปล้างก็บ่ล้างดีปานใดดอก เอิ้นคนมาบ่หลายว่าแม่นฝนสิบ่ตกแรงมาเบิ่งขี้ดินซ้ำเดะเดี๋ยวนี้ ออกมาถงอิหยังเขาเจ้าหลกบักพริกวื่นๆอยู่ห้วยก็ปลูกคือกันล่ะวะ เว้ากับเอื้อยซั้นดอกว่า บัดทีนี้ก็เลยโทรศัพท์เอิ้นพี่สาวผู้ที่สองมาอีก ก็ปลูกบ่ได้หลายแหล้วเนาะแนวสามคนหนึ่ง ดีตั้งแต่มื้อนี้มันบ่ร้อนบ่อ้าวแดดบ่ออกซั้นล่ะ เฮ็ดเวียกก็ได้หลาย พริกข้อยจนว่าเป็นดอกคาหนานแหมนานตกหลายก็ดาย ตอนฝนตกอยู่นั่นมันก็บ่ทันได้พร้อมเนาะบ่ทันได้เตรียมดินเตรียมหยังอยู่ บัดฝนตกมารอบนี้ก็เลยพากันปลูกโลดล่ะ เตรียมดินไว้จนว่าหญ้าเกิดแหมบัดทีนี้แหมหญ้าเต็มอยู่เดะนั่นน่ะ หลังจากที่ล้างเรียบร้อยแล้วก็เอามาแช่ชามแช่ชามนั่นที่แช่ไว้นั่นก็แช่น้ำยาเร่งรากไว้ซะก่อน เทิงยาฆ่าอั่นกันเชื้อราพร้อมดอกว่า ยามมื้อเช้านี่ปลูกอยู่สองคนมันก็เลยบ่มีผู้ใดสักหลุมให้ สักไปพร้อมปลูกไปพร้อมจั่งซี้ล่ะ มีคนเว้าว่าบักพริกงามนั่นน่ะ มันปลูกบ่ค่อยงามดอก เวลาไป อั่น เอาไปปลูกลงดินแล้ว แต่ว่าบักพริกต้นน้อยเนี่ยมันสิงามพะนะ มันแตกกอดี ก็ท่าเบิ่งเอาคันของข้อยมันต้นงามเดะนี่ เวลาเป็นหมากเป็นหน่วยมามันสิงามบ่ท่าเบิ่งเอาเด้อ อันนี้เอื้อยข้อยก็เพิ่นก็สักหลุงอยู่ผู้เดียวข้อยเป็นผู้ปลูก หลังจากที่ตัดอั่นสักหลุงเรียบร้อยแล้วอันที่แบกไปบัดทีนี้ไปหลกมาอีกเด้อบัดทีนี้ มานั่งเซาเมื่อยก็เลยมาตัดใบอั่นบักพริกท่า ก่อนกินข้าวกินน้ำตอนเที่ยงซั้นเดะ มื้ออื่นเช้าก็จักสิตกบ่ตกดอกฝนก็ดาย รึแม่นส่ำเอาบักพริกมาคั่วแดดซะเดะบุข้อยก็ดาย เฮ็ดจั่งใดได้เนาะ รอฝนมาโดนรอบ่ไหวก็ปลูกโลดแหล้ว จั่งค่อยไปซื้อสายยางมารดน้ำเอาก็ได้ดอกเนาะ เอาอั่นบักพริกมาตัดปลายเรียบร้อยแล้วก็มาเฮ็ดแนวอยากแนวกินตั่วบัดทีนี้ มาคิดพ้อว่าตำบักหุ่งใส่อั่นใบบักขามก่อนน้าวะ ถามกันว่าเจ้าอยากบ่ก็เลยพากันว่าอยากอยู่ เออตำโลด ตำบักหุ่งใส่ใบบักขามก็แซ่บไปอีกอย่างอยู่เดะล่ะ ก็ใส่คือเก่าล่ะ ใส่ปลาแดกใส่น้ำปลาใส่ผงชูรสคือเก่านั่นล่ะ ยอดบักขามก็ไปตำใส่กันกับบักพริกตั้งแต่ทีแรกพู้นล่ะวะ บัดทีนี้ก็ยั่วยั่วให้มันเข้ากัน ปรุงรสแล้วขาดปลาแดกก็เลยใส่อีกจักหน่อย ตำเรียบร้อยแล้วก็ขวดใส่จานตั่วบาดทีนี้ มาเด้อจ้าทุกคนกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อก่อนเฮ็ดเวียกตอนบ่าย หลังจากที่กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาเอาบักพริกไปปลูกอีกตั่วบาดทีนี้ แต่ว่าตอนกินข้าวเที่ยงนี่ไปเอิ้นพี่สาวผู้ที่สองหั้นน่ะมาปลูกช่วยอยู่ เที่ยงนี้ก็บ่ได้นั่งโดนดอกเพราะว่าฟ้าวปลูกบักพริก แบกมาสองคนนี่สามหนานเดะนี่ หนานก็หนานบ่ยาวดอก สิบสองหนานก็เปียง หนานคาวานี่เนาะ มีคนมาเห็นว่าข้อยคือกล้าหลายแท้ข้อยบ่ได้กล้าหลายข้อยกล้าสิบสองหนานหนานน้อยน้อยหนึ่งแหม บาดทีนี้ก็เลยมาปลูก กินข้าวเที่ยงเรียบร้อยแล้ว ดีอยู่มื้อนี้มันบ่แดดซั้นเดะ ปลูกได้หลายเติบอยู่งวดนี้ก็ได้ ว่าปลูกว่ากล้าหลายหลายก็จักสิพอบ่พอดอก เหลือตั้งบักหลายหม้องปลูกก็ได้ แล้วเบิ่งบักพริกใกล้สิเบิดแล้ว ทีแรกเพิ่นก็ใส่สองใส่สองแล้วเนาะ หลังจากที่ปลูกบักพริกเรียบร้อยแล้ว ก็เลยเข้าสวนมาหาเก็บผักเก็บหมี่ไปไว้ท่ากินแลงซั้นเดะ นี่ล่ะข้อยมาพ้อเห็ดนี่ล่ะเห็ดตีนแฮดหมู่บักใหญ่หนึ่ง ข้อยนับเบิ่งมันมีอยู่สิบแปดดอก ข้อยสิลองไปซื้อเบิ่งอยู่เลขสิบแปดนี่มันสิออกบ่ หลวงปู่เห็ดตีนแฮดนี่สิบอกข้อยแม่นปานนั้นบ่ ข้อยสิลองไปซื้อเบิ่งอยู่ หลังจากที่นับเห็ดตีนแฮดเรียบร้อยแล้วก็มาเก็บบักถั่วตั่วบัดทีนี้ คิดอยากผัดบักถั่วใส่หมูน่ะนะ เก็บบักถั่วเรียบร้อยแล้วก็มาเก็บสโหนน้อยเรือนงามตั่วบัดทีนี้ ต้นสโหนน้อยนี่ข้อยสั่งเห็ดมา สั่งเห็ดตับเต่ามาปลูกเขาเจ้าก็เลย อั่น แถมต้นสโหนน้อยมา เห็ดตับเต่าปีกายนี่ก็เกิดอยู่เดะ ปีนี้ข้อยว่าสิ ข้อยเอาพันธุ์ไว้หลายอยู่ ข้อยว่าสิกาไว้เลาะห้วยนี่ล่ะ แล้วก็สิไป อั่น สั่งเห็ดตับเต่ามาอีกซั้นเดะ ปีกายนี่เขาเจ้า อั่น แถมมาหลายอยู่ แต่ว่าข้อย อั่น มากาไว้ บาดทีนี้เป็ดข้อยมันมันมากินเบิดซ้ำ เหลือรอดเป็ดอยู่โตต้นหนึ่ง งามคักงามแหน่ พอได้พันธุ์พอได้แนวอยู่ เก็บดอกสโหนน้อยเรียบร้อยแล้วก็เข้าไปหา อั่น เก็บ ผักปังตั่วบัดทีนี้ ผักปังว่าสิเอามาต้มซุป อั่น น้ำผักปังกินกับข้าวจ้าวซั้นเดะ เอามา อั่น ต้มกินคือสิรักษาแผลในกระเพาะอาหารดีเว้ย เขาเจ้าว่าหวา ปลูกไว้ก็พอได้กินอยู่เดะล่ะเนาะ ดีกว่าซื้อเขาเจ้าอยู่ ผักปังนี่ก็ได้ มันมีสองอย่างผักปังม่วงกับผักปังเขียว มีเวลาสิไปเอาฝุ่นมาใส่อยู่ ตัดภาพมาฮอดบ้านเลย อยากกิน อั่น ดอกสโหนน้อยทอดกับไข่ซั้นเดะ ก็เลยมาทำความสะอาดจักหน่อยก่อน เอาก้างเอาอิหยังออกจาก อั่น ดอกสโหนน้อยเรียบร้อยแล้วก็ไปตีไข่ใส่สี่ฟองตั่วบัดทีนี้ หลังจากตีไข่ใส่เรียบร้อยแล้วก็เอาน้ำมันหอยใส่ เอาผงชูรสใส่จักหน่อยแล้วก็ตีตีให้มันเข้ากัน ตั้งกระทะร้อนแล้วก็เอาใส่ลงไปเลย ทอดไปทอดมามันเหลืองแล้ว ก็เอาขึ้นตั่วบาดทีนี้ ข้อยบ่เคยกินจักเที่ยดอก แต่ว่าข้อย อั่น คิดอยากนะเห็นเขาเจ้าเฮ็ดกิน แม่ข้อยบ่เคยพา อั่น ทอดใส่ไข่จักเที่ย มีตั้งแต่นึ่งกับปลา บาดทีนี้ก็มาซอยหอม ซอยหอมเรียบร้อยก็มาซอยหมู อั่น โอ๊ย ซอยหอมพะนะ ซอยบักถั่ว ซอยบักถั่วเรียบร้อยแล้วก็มา อั่น ผัด อั่น พริกแกงตั่ว นี่ล่ะไปซื้อพริกแกงมาตั้งแต่โดนโดนพู้น ผัดพริกแกงมันหอมหอมแล้วก็เลยเอาหมูมาใส่ แล้วก็เอาน้ำซุปใส่จักหน่อยหนึ่ง แล้วก็ผัดผัดอีกจักหน่อยหนึ่ง แล้วก็เอาบักถั่วใส่ลงไป เรียบร้อยแล้วก็เอาน้ำมันหอย เอาน้ำตาลใส่ แล้วก็เอาผงชูรสใส่จักหน่อย ผงชูรสนี่ก็ซื้อเป็นโลพู้นเดะนี่ แล้วก็ผัดผัดให้มันเข้ากัน แล้วก็ใส่บักพริก อั่น เม็ดนำจักหน่อย ผัดเรียบร้อยแล้วก็เอาน้ำปลาใส่ เฮ็ดเรียบร้อยแล้วก็เอาใส่ถ้วยตั่วบัดนี้พร้อมเสิร์ฟ ผัดหมูใส่บักถั่วแล้วเรียบร้อยแล้วก็มาผัด อั่น ลาบหมูแต่มื้อคืนนี่ล่ะ มันกินบ่เบิด มื้อคืนไฟก็บ่มา ก็เลยมาคิดพ้อ โอ้ย ลาบหมูก่อนนาว่า ซามไฟมา ไฟดับตั้งแต่ทุ่มหนึ่งฮอดตีห้ากักเลยมื้อวานนี้ ก็ไฟสิดับบ่แม่นหยังเด้ คนขี่รถตำ รถกระบะขาดเคิ่งแหม แต่ว่าคนบ่เป็นหยังเด้ เรียบร้อยแล้วเมนูมื้อนี้ มาเด้อจ้าทุกคน มากินข้าวนำกันเด้อจ้าเด้อ